เรื่องนี้ยังน่าเป็นห่วงมากนะครับที่ลพบุรีเนี่ยปรากฏว่าเด็กผู้ชาย2คนหนีออกจากบ้าน ไปใช้ชีวิตในไร่มันนะครับ3 วัน 3 คืนแล้วครับคือข้อมูลก่อนที่น้องออกจากบ้านเนี่ยมันยังไม่ชัดนะครับว่าทำไมเด็กถึงตัดสินใจออกจากบ้านนะครับแต่ว่า กลายเป็นว่าน้องเนี่ยหายออกจากโรงเรียนในอำเภอหนองม่วงของลพบุรี หายไปใช้ชีวิตอยู่ในไร่มัน3 วัน 3 คืนแม่เป็นห่วงแน่นอนนะครับ กู้ภัยเขาพยายามตามหาแล้วท่านนึกภาพว่าไร่มันสำปะหลังเนี่ยมันพันไร่ฮะ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะตายหรือว่าน่าจะเสียชีวิตกันอยู่ในไร่มันหรือเปล่าหาไม่เจออ้าว ปรากฏไปหาวันแรกเจอเสื้อผ้าน้อง เจอกระเป๋าเจอเครื่องใช้ถอดทิ้งเอาไว้
จุดนี้คือหลังอนามัย
ไปหาครั้งที่สองปรากฏไปเจอของใช้
ตำบลดงดินแดงครับ
จัดวางเป็นระเบียบกว่าเดิมแสดงว่าเด็ก
ต้นพบเสื้อผ้าและกระเป๋านักเรียนของน้องๆ
ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็มีของมาเพิ่มด้วยนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่ ชาวบ้านไปเห็นเดินถอดเสื้อผ้าอยู่ขอบจะเข้าไปคุยวิ่งหายเข้าไปในไร่มัน เนี่ย ก็เกิดความเป็นห่วงขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเด็กไม่อยากจะกลับบ้านเพราะอะไรอ่ะ
โอเคครับแล้วแม่ยืนยันว่ากระเป๋าของกระจายแล้วถุงแดงมีไหมเมื่อวานเนี้ย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่บอกว่าเป็นห่วงลูกแทบขาดใจเลยพยายามตะโกนเรียกแล้วให้ลูกออกมาจากป่า
โอเคครับทราบข่าวว่าน้อง ของ
หายไป3 วัน 3 คืนน่ะแน่นอนจะกินข้าวจะกินน้ำเอาที่ไหนอะคะคุณแม่บอกจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เวลานี้เป็นห่วงมากขอแค่ลูกกลับมาไม่ต้องกลัวไม่ทำโทษแน่นอนมีปัญหาอะไรกลับมาคุยกัน
วันอาทิตย์ แม่ทราบข่าววันไหน
เด็กกลัวพ่อแม่ทำโทษหรือเปล่า ก่อนเด็กหายข้อมูลมันก็ยังไม่ครบว่าเด็กโดนอะไรมานะครับทำไมถึงเตลิดแบบเนี้ย
ยังหากันอยู่นะคะ
พอเจอผู้ใหญ่แล้ววิ่งหนีเข้าไปในไร่มันท่านคิดว่าปกติไหมฮะแสดงว่ากลัวจะต้องโดนตีหรืออะไรหรือเปล่า
ที่เขาเจอกันอ่ะเขาเจอที่แรกมันอยู่บนถนนนะพี่
จุดโอ่งนะครับนี่ก็คือรอยเท้าเด็กข้างโอ่ง
เป็นห่วงน้องครับเป็นห่วงน้องครับ
แล้วเดินมาอย่างเงี้ย
เห็นรอยเท้า
ยิ่งตามหาเด็กยิ่งหนีฮะ ก่อนที่จะหนีเนี่ยโดนอะไรมา เจออะไรมา